3เด็กชายทัศนชัยชัยกุลรับบทเป็นมาร 4เด็กชายรัฐธรรมนูญบรรจงกิจรับบทเป็นแม็ก 5เด็กหญิงนารีรัตน์หนองม่วงรับบทเป็นฟ้า 6เด็กหญิง ทิพยาพรผู้พึ่งรับบทเป็นแม่หลุน 7เด็กหญิงวิไลรัตน์แรงกล้ารับบทเป็นคุณครูเพิงนามสกุลเพิงเพิง 8เด็กหญิง วรรณภาทองเสริมรับบทเป็นแม่ต้องตุน 9เด็กหญิงกิติยาเอี่ยมศักดิ์รับบทเป็นฝนขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ นักเรียนทำความเคารพ
มีโรงเรียนแห่งหนึ่งชื่อว่าโรงเรียนเด็กดี มีผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อว่านายทูล
รับบทสอน
นามสกุลขุดบ่อ และคุณครูเพิง นามสกุลเพิงเปิง คุณครูเพิงสอนอยู่ห้องป.6/1 และป.6/2 วันหนึ่งคุณครูเพิงได้สั่งการบ้านไว้มาก เพราะคุณครูเพิงไม่สบาย มีเด็กนักเรียนอยู่สองคนไม่ยอมทำการบ้านที่คุณครูเพิงให้ไว้ชื่อว่าเด็กชายไม้และเด็กชายไม้ เมื่อคุณครูเพิงหายป่วยแล้ว คุณครูเพิงก็กลับมาตรวจการบ้านที่ให้ไว้ เพื่อนเพื่อนทำการบ้านกันเสร็จหมดทุกคนแล้ว เหลือไม้กับไม้ที่ยังทำการบ้านไม่เสร็จ แล้วแม็กก็พูดว่า
คุณครูครับ ไม้กับไม้ไม่ยอมทำการบ้าน
ถูกค่ะ พวกผมช่วยกันสอนแล้วแต่ไม้กับไม้ไม่ยอมทำการบ้านเองค่ะ
แต่สองคนนั้นก็แก้ตัว
ผมตั้งใจทำแล้วแต่ว่าผมยังทำไม่เสร็จทีครับ
คุณครูเพิงก็ตักเตือนว่า
นี่พวกเธอวันหลังถ้าพวกเธอยังทำการบ้านไม่หมดทุกชิ้นพวกเธอโดนแน่ บ๊ายบาย
วันหนึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนได้เชิญผู้ปกครองมาประชุม เมื่อถึงวันประชุมแม่หลุนและแม่ตุน ซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียนก็มาประชุมด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนก็พูดขึ้นมาว่า
สวัสดีครับผู้ปกครองทุกคน วันนี้ที่ผมเรียนเชิญผู้ปกครองทุกคนมาที่โรงเรียน ก็เพราะจะมาชี้แจงเรื่องนักเรียนให้ฟังครับ ลูกของแม่ลุนหลุนเรียนเก่ง ทั้งสามคนเลยครับ แต่ลูกของแม่ต้มตุ๋นเรียนเก่งอยู่หนึ่งคน คือเด็กหญิงดาว แต่ไม้กับไม้ไม่ทำการบ้านส่งคุณครูเพิงนามสกุลเพิงเพิงครับ เหมือนสำนวนไทยที่ว่าดินพอกหางหมูครับ วันนี้ที่ผมเรียนเชิญผู้ปกครองทุกคนมา ก็กะจะพูดเท่านี้แหละครับครับ
เมื่อครอบครัวของแม่หลุนเดินกลับบ้าน แม่หลุนก็พูดกับลูกทั้งสามคนว่า
ลูกลูกอย่าทำนิสัยเหมือนลูกของคุณน้าต้มตุ๋นนะจ๊ะ คุณแม่
เมื่อถึงวันสอบ คุณครูเพิงก็ แจกกระดาษข้อสอบ แล้วไม้กับไม้ก็ทำข้อสอบไม่ได้ คุณครูก็พูดว่า
ทำข้อสอบลูก เดี๋ยวกูมานะกูไปห้องน้ำก่อน
น้องน้อง เราไม่ต้องทำกันเถอะถ้าเราทำเราก็ไม่ได้คะแนนอยู่ดี
ใช่ครับพี่ หมดเวลา โอ้ยได้มานายไม้กับนายไม้ทำไมเธอทำข้อสอบไม่ได้เลยล่ะ หนังสือก็ไม่อ่าน บ้าแต่เล่นเกม เพื่อนเพื่อนก็อ่านหนังสือกันหมดทุกคน เหลือเธอสองคนนั่นแหละที่ยังทำข้อสอบไม่ได้ หนังสือก็ไม่อ่าน พรุ่งนี้มาฟังผลสอบด้วย กลับบ้านได้หัวหน้าบอก
วันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นพวกเขาก็เดินไปโรงเรียนไปฟังข้อสอบที่คุณครูเพิงจะบอก
เรียนทำความเคารพ
วันนี้นะคะ ครูจะบอกผลสอบ ครูจะบอกผลสอบห้องหนึ่งก่อนนะคะ คนที่ได้ที่หนึ่งได้แก่เด็กหญิงดาวค่ะ ที่สอง เด็กชายไม้ ที่สามเด็กชายแม็ก ห้องสองที่หนึ่งได้แก่เด็กหญิงฝน ที่สองเด็กหญิงฟ้า ที่สามเด็กชายแม็ก เอาล่ะ ทีนี้เรามาลุ้นกันว่าใครได้ที่หนึ่ง รวมทั้งสองห้อง ที่หนึ่งได้แก่เด็กหญิงฝน ที่สองได้แก่เด็กหญิงดาว ที่สามได้แก่เด็กหญิงฟ้า ที่สี่เด็กชายแม็ก ที่ห้าเด็กชายไม้ ที่หก เด็กชายแม็ก มาเด็กชายไม้ ที่ห้ากับที่หก เด็กชายไม้เด็กชายไม้เด็กชายไม้ตกค่ะ กลับบ้านได้
เมื่อทั้งสามคนเดินกลับบ้าน
น้องๆบ้านกันเถอะ
ไปถึงบ้านแม่ของเขาก็ต่อว่าอย่างหนัก แม่เขาพูดว่า
ดาวไปทำกับข้าวไปเดี๋ยวแม่คุยกับน้องเอง ลูกทั้งสองคนสอบได้ที่เท่าไร ไม่สอบได้ที่เท่าไร
กะหกกะ
ได้ที่ห้าครับ
ลูกทั้งสองนี่เรียนแย่จังเลยนะ ดาวดาวมานี่หน่อย แม่มีของขวัญจะให้ เอาไปแจกคนละเล่ม เอาไปนี่ของขวัญที่แม่ให้ เอาไปอ่านให้จบนะ แล้วไปกินข้าวกันเถอะ
หลังจากนั้นพวกเขาก็ตั้งใจเรียนจนสอบผ่านหมดทุกคน
ละครเรื่องนี้ให้ข้อคิดแก่อะไร น้องๆพี่ๆบ้างคะ ขอเชิญตัวแทนหนึ่งขอเชิญตัวแทนสองคนค่ะ